สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการนะครับใส่ FILTERสีนะครับในโปรแกรม OBS Studio นะฮะเพื่อให้สีผิวของเราเนี่ยสวยขึ้น ดูดีขึ้นนะฮะรวมถึงองค์รวมต่างๆเนี่ยให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับและผมจะมาสอนวิธีการปรับสีให้ด้วยนะครับแบบละเอียดเลยนะฮะว่าเราเนี่ยอยากให้แต่งภาพออกมาโทนไหนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้นะฮะคุณจะได้วิธีการนะครับนำไปแต่งภาพที่สวยขึ้นและทำให้ไลฟ์ของคุณสวยขึ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะสำหรับใครนะครับที่จะทำการเพิ่ม FILTERสีนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าให้ทำการอัปเดตเวอร์ชันของ OBS นะฮะให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับวิธีการเช็คนั่นก็คือเข้าไปที่ตัวนี้ครับ Help นะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ Check for Update นะครับกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดนะครับบางฟังก์ชันบางอย่างเนี่ยจะไม่ขึ้นเหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นให้กดอัปเดตก่อนแล้วก็รอสักครู่นะครับหลังจากนั้นก็ปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนี้สามารถทำได้นะครับและเวลาที่เราอัปเดตทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เรากดเข้าไปที่ช่องบวกตัวนี้ครับ เข้าไปที่ช่องซอสบวก Video Capture Device นะครับแล้วก็กดโอเค นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะเลือก Device ตรงนี้นะฮะเป็น Capture Card นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวกล้องนะฮะผ่านกล่อง Capture Card ตัวนี้นะครับแล้วก็กดโอเค นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะใส่ FILTERสีแล้วนะครับ FILTERสีวิธีการง่ายมากๆนะครับให้ทุกคนแตะไปที่ Video Capture Device ตรงนี้นะครับถ้าไม่แตะฟิลเตอร์ไม่ขึ้นเห็นไหมครับ แตะไปหนึ่งครั้งก่อน ฟิลเตอร์จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วก็คลิกไปที่ฟิลเตอร์เลยนะครับหลังจากนั้นให้กดบวกช่องล่างนะครับช่องล่างตรงนี้นะครับกดบวก เข้าไปที่ Apply แอพพลาย LUT นะครับแล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นเราก็กด Browse ตัวนี้ไปเลยครับ ซึ่ง LUT เนี่ยที่ผมเซฟนะฮะหรือว่า FILTERสีเนี่ยผมจะเซฟไว้ที่ Desktop นะฮะคลิกไปที่ Desktop แล้วก็อยู่ในนี้ครับ LUT นะครับผมจะใช้ตัว Pink สิบห้านะครับ Pink สิบห้า กดโอเคเข้าไปเห็นไหมครับ Pink สิบห้าเนี่ยต้องบอกว่าสีเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ติดเหลืองนิดๆนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วผมบอกว่าลูกค้าอาจจะชอบแต่บางคนก็ไม่ชอบที่มันติดเหลืองไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูต้นฉบับก่อน นะครับแล้วก็อันนี้คือ หลังที่ใส่ฟิลเตอร์แล้วนะครับผมจะปรับไว้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ฮะ ศูนย์จุดเจ็ด ประมาณนี้ครับ หรือว่าจะกดขึ้นลงตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใส่ฟิลเตอร์นะครับ นี่ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าเวลาที่เราใส่ฟิลเตอร์แล้วเนี่ยสีชมพูนะฮะจะยังไม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปปรับสีให้อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเราสามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับ กดบวกเข้าไปครับ แล้วก็เข้าไปที่ Color Correction ตัวนี้ครับ กดโอเค อันนี้เป็นการจูนสีเพื่อเพื่อที่เราเนี่ยอยากจะได้สีที่ดูแตกต่างไปอีกนิดนึงนะฮะ เพื่อให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะให้ลูกค้าปรับอยู่ที่ สาม อย่างนะครับ ปรับอยู่ประมาณ สาม ที่นะฮะ นั่นก็คือ Contrast Brightness กับ Saturate นั่นเองนะครับ Contrast เนี่ยนี่ครับ เห็นไหมมันจะเพิ่มในเรื่องของความสว่างแล้วก็ความมืด แต่ว่าจริงๆแล้ว Contrast เนี่ยมันจะปรับในเรื่องของความเข้มของสีนั่นเองนะครับ ส่วนตัว Brightness เนี่ยก็จะปรับเนี่ยนะ อันนี้ก็จะปรับสว่างปรับมืดนะครับ แต่ว่า Brightness เนี่ยเขาจะปรับไปทั้งโทนภาพเลยนะครับ วิธีการเนี่ยถ้าเราไม่อยากกดอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะไปค่อนข้างเยอะนะครับ หรือค่อยๆลากเมาส์ ถ้าใครยังไม่แม่นมากก็ให้กดตรงนี้เอาครับ นี่กดเลื่อนเอา แต่ค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่ฮะ ก็ค่อยๆลากเมาส์ อ่ะ โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็น Saturate นะครับ เป็นเรื่องของสีนะครับ หรือว่าความสดของสีนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะปรับขึ้นไว้ประมาณหนึ่งละกันนะครับ แต่อันนี้มันจะสีจะค่อนข้างสดมากๆนะครับ ต้องดูสินค้าด้วยนะ เวลาเราเอามาขึ้นกล้องเนี่ย สีมันสดเกินไปไหม หรือว่าจืดเกินไปไหม ให้เอาสีสินค้ามาเทียบ อย่างเช่นตัวนี้ เห็นไหมครับ ถ้าดูสีจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้สดขนาดนี้ก็เอาลดลงนิดนึงนะครับ ครับ ให้ดูของจริงเป็นหลักนะครับ ว่าสีเนี่ยมันตรงกับของเราไหมอ่ะ อันนี้ใกล้เคียงกับของจริงละนะครับ วิธีการปรับประมาณนี้นะครับ ให้เอาสีของจริงเนี่ยมาเทียบกับสินค้าของเราด้วยนะครับ แต่บางคนถ้าอยากให้สินค้าของเราเนี่ยดูสดมีออร่า ก็ใช้วิธีการนี้ได้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะก่อนแล้วก็หลังปรับเนี่ยหน้ามันจะดูชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ใสขึ้นด้วยนะครับ วิธีการนี้ก็สามารถทำได้นะครับผม เพียงเท่านี้นะครับผมตั้งค่าแล้วก็รู้สึกว่าโอเคแล้วสำหรับผมนะฮะ ก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการนี้ก็คือวิธีการที่ใช้งานง่ายและคุณเองก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าใครนะมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ หรือถ้าอยากให้ผมไปจัดเซตบริการถึงบ้านนะครับ สามารถทักแชทมาที่เพจของ Boy Photo Trick ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับผม